สวัสดีครับผมคิวครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับผม
ครับวันนี้เราอยู่กับสมาชิกช่องของเราครับเป็นสมาชิกทีม MT ของเราด้วยนะครับเฟิร์สครับตบมือครับเอ
เย้ I'm return
<laughs> หลังจากไม่ได้เห็นสนานน่าจะนานอยู่นะเนี่ยแต่ว่าเราเคยถ่ายคลิปด้วยกันแล้วใช่ไหม
<laughs> นานเลยนะครับ ใช่ครับผม
โอเค วันนี้เรามาเล่นโปเกมอนกันเนาะ
ครับผม
ผมเสนอ deck นี้เลยมิไรดอนแห่งอนาคตครับ deck ใหม่มาแรงช่วงนี้
โอเคครับผมส่วนผมขอนำเสนอ deck นี้ครับซาร์ฟโก EX กับเพาเกียร์ดั้งเดิม V Star ครับผม
อยากจะบอกว่า deck นี้คือได้รับ buff มานะส่วนนี้ buff อยู่แล้วนะฮะออกมาเก่งเลย เก่งอะไรไม่รู้แต่เดี๋ยวจะหาว่าพูดเกินไปขอลองเล่นดูก่อนนะ
เอองั้นก็มาเจอกันเลยครับผม
ครับ
ครับผม
มันก็ไม่มีทางเลือกหรอกเราก็มีร้านเราก็สนับสนุนร้านนะฮะเล่นตรงนี้แต่ถ้าเกิดมีห้องก็จะดีมากนะฮะถ้าเกิดท่านไหนจู่ๆก็
ใช่
donate ผมมาล้านหนึ่งผมจะไปสร้างห้องขึ้นมาเพื่ออัดเลยนะแต่เป็นไปไม่ได้หรอไม่รู้
เฮ้ย ไม่รู้
โอเคเราลอกเรื่องมานานละอ่ะเอาหัวหรือก้อยครับ
ผมขอเลือกก้อยครับผม
ก้อยนะ
ครับผม
ออกก้อยครับเลือกเลยครับ
ผมขอเริ่มก่อนขอรับคำท้าคุณครับ
<laughs> โอเคงั้นผมเล่นทีหลังนะ
<laughs> ได้เลย
แน่ใจนะจะเริ่มก่อน
แน่ใจครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ขัดศรัทธานะฮะ เฮ้ยผมลงไม่ได้
เย้โอเคครับผมมีลงหนึ่งตัวครับผม เปิดไว้
เปิดไว้ได้ดีแล้ว 2 3 4 5 6 7เฮ้ยเมอริแกนว่ะ
สองรอบเนาะครับ
ใช่3 4 5 รอบ
ส่วนผมนี่คือเจอประจำครับ
โอเครอบนี้ผมลงได้ครับ
โอเคครับผมสองรอบนะครับก็จั่วสองใบ
ครับ
แน่นๆ
โอเคไปมาเริ่มกันเลย
โอเคครับ
มิไรดอนครับ
ครับคอเดเกรครับผมผมเริ่มก่อนนะครับเข้า turn จั่วการ์ดครับผมปึ๊บ ผมขอใช้ เทนนิสบอลครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมลงเป็น Radiant Gekkouga นะครับ
เรียนเกโคกะ
ใช่แล้วครับ
โอเค
แล้วผมใช้ความสามารถของ Radiant Gekkouga นะครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ทิ้งพลังงานหนึ่งใบครับจั่วการ์ดจาก deck สองใบครับผม
โอเคครับ
ครับคือไหละโมบนั่นเอง
<laughs> ยูกิจัดเลย
<laughs> ใครรู้นี่ไม่เด็กแล้วนะครับ จากนั้นผมขอใช้ Hyper Ball ครับผม ทิ้งพลังงานเอ้ยทิ้งการ์ดบนมือ2ใบนะครับ
อือหือ
แล้วเลือกการ์ดโปเกมอน ใบไหนก็ได้นะขึ้นมือ
โอเค
ผมเลือกทิ้งพลังงานแล้วก็โคโลนยกเลิกครับผม
อืม
เอาอะไรลงดีนะ ผมลงเป็นโคเรเกรเพิ่มอีกใบหนึ่งครับ
โอเคครับ
โอเคครับ จากนั้นผ่าน turn เลยครับผม
เขาเทิร์นครับจัว ผมใช้การ์ดที่เพิ่งจั่วได้เลยเทคโนเรดานะครับ
โอ้โห
ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับ เอาโปเกมอนที่ติดคำว่าอนาคตจากสำรับขึ้นมือได้2ใบครับ
ครับผม
ผมขอเอาเป็น หัวเหล็กกับ แขนเหล็กนะครับ
ครับผม
2ใบ ขึ้นมือ
ตัวตึงสองตัว
ตัดให้หน่อย
ครับผม
แล้วผมก็ลงนะครับแขนเหล็กนะครับหัวเหล็กนะครับหัวเหล็กนะครับแล้วก็ศิลาเหล็กนะครับ <laughs> โอเค
ใจเย็นครับคุณ
เด็กนี้โปเกมอนพื้นฐานมันเยอะนะมันลงได้ไว
อืม
ผมติดพลังงานลูกให้กับมิไรดอนนะครับ
ครับผม
เราใช้ครับงานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้งหมดมือนะครับแล้วก็จั่ว7ใบ
คุ้มมากเลยครับ
1 2 3 4 5 6 7โอเคผมใช้เป็นนี้ครับ Electric Generator นะครับเปิดใบบนสุด5ใบเนาะ
เอ้ย อย่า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 ใบ
1 2 3 4 5เอาพลังงานสายฟ้า2ใบติดให้กับโปเกมอนสายฟ้านะผมมีใบเดียวผมติดให้กับแขนเหล็กนะ
โอ้ โอเคยังรู้สึกโล่งใจอยู่
<laughs>
กลัวเหลือเกิน
ถึงจะน่าเสียดายก็เถอะแต่ผมขอลง อะไรดี ผมลง แขนเหล็กอีกใบแล้วกันครับกลัวเขาไม่รอดนะฮะ
โอ้ โอ้โห แค่นี้ผมก็กลัวแล้วครับ
ตอนนี้วิไลดอนโจมตี 40 เนาะแต่มันจะบวกจากความสามารถของหัวเหล็ก
ครับผม
EX นะหัวเหล็ก EX มีความสามารถ Cobalt Command นะจะบวกพลังให้กับโปเกมอนอนาคตพลังต่อสู้นะ 20ต่อ 1 ใบอันนี้
ครับผม
2 ใบเนาะก็เป็น 40 ฉะนั้นผมก็
ครับผม
โจมตีแล้วครับ SOP ครับ 40 damage พื้นฐานเนาะบวกอีก40
ครับผม
เป็น 80 damage ครับ
โอเคครับ KO ครับผม
แล้วจะเรียกพลังงาน 2 ใบพื้นฐานจากในสำรับติดให้กับโปเกมอนอนาคตได้ตามใจชอบ
โอเคครับผม
1G นะฮะไวเร็วแรงทะลุนะครับทะลุนรก อ่ะ 2G นะครับติดได้กับแขนเหล็ก EX นะครับ
โอเคครับผมของผมหมดสภาพนะครับ ผมเลือกโคเรกเรขึ้นตำแหน่งต่อสู้นะครับ
โอเค
โอเคครับ
1ไพ่นะครับ
ครับผมเข้าเทิร์นของผมจั่วการ์ดครับผมชึบ ผมใช้เป็น Nest Ball ครับผม เอาโปเกมอนพื้นฐานลงบนช่อง bench นะครับ ตอนนี้ลำบากแล้วโอเคครับเอา Correct Ray ลงช่อง bench นะครับ
โอเค
โอเคตัดให้หนะครับ
ครับ
ใช้ความสามารถของ Radiant Gekkouga ครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบจั่วการ์ดจาก deck สองใบครับผมหนึ่ง สองครับ ขอเช็คของแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ขอใช้ ความมั่นใจของมัตสึบะครับผม ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับ จากนั้นจั่วการ์ดตามจำนวน bench โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ
มี5ใบนะ
มี5ใบครับ ผมจั่วการ์ด5ใบ
โอเค
1 2 3 4 แล้วก็5ครับ ฟืบ มาแล้ว
นี่
ขอโวเป็นซับโกครับผม EX
พระเอกเข้ามาแล้ว
แล้วก็ลงเผาเกียร์เพิ่มนะครับ จากนั้น Next Ball ครับผม ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ครับผม เป็น Correct Ray นะครับ
อืม
ตัวนี้เป็น SAR นะครับ
ครับสวยทีเดียวนะ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าถ้าโจมตีเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพูดถึง ใบเนี้ยถ้าต่อสู้เขาแล้วก็เขาก็หนีซองด้วย
ใช่ครับผม แล้วก็ใช้ภาชนะแห่งพื้นปัตตภีครับผม ทิ้งบนมือ1ใบ นำการ์ดพลังงานพื้นฐาน2ใบจากในเด็กขึ้นมือได้ครับ ที่ผมเลือกก็คือพลังงานน้ำ1ลูก
อือหือ
แล้วก็เหล็กอีกลูกครับ
โอเคครับ
อยากจะดึงมาคุยด้วยจังเลย
<laughs> อย่านะอย่ามี
แล้วก็ผมกดอบีของซับโกครับผม เหรียญโบนัสครับผม โจการ์ด1ใบ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งต่อสู้จะโจเพิ่มอีก1ครับ รวมเป็น2ใบ
โอเคครับหนึ่ง
1 2ครับผม
สอง
ฟึบฟึบ
อย่าเพิ่งคุยกันนะใจเย็นๆนะ
อะไรนะครับ
ใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ขอเช็คของแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่เคยได้ยินสโลแกนของ TCG Thailand เหรอเล่นการ์ดให้สนุก
ได้สิ ใช้การ์ดไอเทมนะครับ กู้คือพลังงานแบบพิเศษครับผม ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบครับผม นำการ์ดพลังงานพื้นฐานจากในกองทิ้งการ์ดสูงสุด4ใบขึ้นมือนะครับ
ไม่รวมไปที่ทิ้งนะ
ใช่ครับ ไม่รวมใบที่ทิ้งครับผม อันนี้เพิ่งทิ้งนะ
อือหือ
ในหลุมผมมี3ใบครับ เอาขึ้นมือ3ใบครับผม อันนี้ก็ลงหลุมไปครับ จากนั้นผมติดพลังงานจากบนมือ1ใบครับผม
แย่ละ
ให้กับซับโก
ผมว่าจะเกิดการดึงกันขึ้น
จากนั้นโจมตีเลยครับผม ใช้ท่าโปรยทองครับผม ทิ้งพลังงานจากบนมือกี่ใบก็ได้นะครับ แล้วพลังโจมตีเนี่ย ท่าโจมตีจะเท่ากับผลรวมของจี้ที่ทิ้งไปลูกละ50นะครับ
ครับ
มีทั้งหมด3ลูกเป็น150ครับผม
โอเค KO เลยครับ
ครับผม ผมเทค1ไพ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอ
ผมเอาศิลาเหล็กนี้ขึ้นไปแล้วกัน
โอเคครับ ผมผ่านเทิร์นครับผม
เขาเถอะครับจั่ว มือแบบนี้นี่ผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคอะผมติด Boost Energy อนาคตให้กับศิลาเหล็กนะครับ
ยาย
เขาเอาให้เขาหนีได้ <laughs> ตัวเนี้ย
อันนี้ลำบากผมแล้ว
โอ้ อันนี้เขาต้องใช้จี้เท่าไหร่นะ
ผมหนึ่งหมายถึง
หนึ่งลูกเนาะโอเค
ใช่ครับผมใช้ค่า
ลูกละ 50
ใช่ครับผม
งั้นผมนี่ครับเปปเปอร์ครับ เลือกการ์ด item และ item ติดโปเกมอนอย่างละใบขึ้นมือได้
โอเคครับผม ที่เอาขึ้นก็คือ
item นะครับ
อุ้ย
Prime Catcher ครับ item ติดโปเกมอนคาถาหนักอึ้งครับ
ไม่ดีครับ ไม่ดีครับผม
โอเคแล้วผมสับ deck นะครับ
อย่าใบ
โอเคตัดให้หน่อย
งานเข้าแล้ว
จากนั้นผมลงนี่เลยครับมิไรดอนนะครับที่ bench นะครับ
ครับผม
กินนี้ขึ้นมือนะ
โอเคครับ
ผมติดคาถาหนักอึ้งให้แขนเหล็ก EX นะครับเขาบอกว่าโปเกมอนที่มีค่าหนี4อ่ะ ถ้าเกิดถูก KO ด้วยท่าต่อสู้
ครับ
ที่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ
ครับผม
มันจะเอาพลังงาน3ลูกที่ติดโปเกมอนตัวเนี้ย
ครับผม
กระจายให้กับ bench ตรงไหนก็ได้ตามใจชอบเลย
อืม โอเคครับผม
แล้วผมก็ใช้การนี้ที่เพิ่งเรียกขึ้นมาครับ Prime Catcher นะครับ
คุณจะเอาอะไรขึ้นครับ
Prime Catcher บอกว่าเดี๋ยวผมอ่านกันนะ
โอเคได้ครับ
เลือกโปเกมอนบน bench อีกฝั่ง1ตัวเนาะสลับกับตำแหน่งต่อสู้อ่ะตัวนี้
อืม
สลับมา
<laughs> ตามบัญชาครับ
จากนั้นหลังจากนั้นนะสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเรากับโปเกมอนบน bench นะผมก็สลับแขนเหล็กกับศิลาเหล็กนะครับ
ครับผม
เสียดายที่ผมไม่มีอีก Energy ครับแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
ผมใช้ท่านะครับ Arm Press ครับ 160 damage ครับ
ครับผม โอเคครับ KO หมดสภาพครับ
เป็นสายฟ้าเนาะคูณ 2 320
ใช่ครับแพ้ไฟฟ้าคูณสอง ใช่ครับผม
ผมได้2ไพลครับ
ครับผมเลือกซับโคขึ้นไปครับ โอ้โห แย่แล้ว อืม ถ้าเป็นอย่างนี้งั้น turn ผม จั่วการ์ดครับจั่วก่อนค่อยคิด กดความสามารถของซาร์โกครับผม เหรียญโบนัสครับผมจั่วการ์ดสองใบ
หนึ่ง
หนึ่งใบ สองใบครับผม ฟืบฟืบ ใช้ฮิซุยเฮฟวี่บอลครับผม ขอเช็ค price หน่อยครับ ฟืบฟืบ อืม โอเคครับผมเอาขึ้นมือครับ
คงจะไม่ลงแล้วมั้ง
ไม่นะ <laughs> มันเป็น
<laughs> แขนเหล็กขู่ขนาดนี้
เขาขู่ผมรุนแรงเหลือเกิน จากนั้นผมใช้กู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับผม ทิ้งสองใบครับ เอาการ์ดพลังงานจากในหลุมขึ้นมือสี่ใบครับผม
โอเคครับ
ครับผมสี่ใบนี้ครับ อืม จากนั้นผมใช้ความสามารถของ Radiant Gecko ครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ ทิ้งหนึ่งจั่วสองครับ หนึ่งใบ สองใบ Counter Capture ครับผม
อ๋อถ้าเกิดไพ่เยอะกว่าจะเลือกได้เนาะเลือกอีกฝั่งจากเบนมาตำแหน่งต่อสู้เอาไปไหนครับ
ใช่ครับผม ที่ผมเลือกก็คือแขนเหล็กที่ไม่มีจี้ครับผม
โอเคเชิญเลย
<laughs> จากนั้นก็ ใช้กู้คืนพลังงานอีกไปครับ
โอเคครับ
ทิ้ง2ใบครับผมผมเลือกเป็น เผ่าเกียร์ดั้งเดิมอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็ อืม มอฟฟินครับผม
อืม
อืม หนึ่งใบ สองใบ หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
โอเค
จากนั้น โจมตีเลยครับผม ใช้ท่าโปรยทองครับผม ทิ้งพลังงานจากบนมือนะครับผมทิ้ง5ใบเป็น250ครับ
เฮ้ KO เลยครับ
ครับผม เทค2ไพ่ครับผมชึบชึบ
อ่ะผมเอา ศิลาเหล็กขึ้นก่อน
โอเคครับผมผมก็ ผ่าน turn เลยครับ
อ่ะเข้า turn มาครับจั่ว อืม ผมนี่ครับพันเบ็ดชั้นยอดนะครับผมเก็บแขนเหล็กนะครับแล้วก็เก็บ พลังงานไฟฟ้าแล้วก็มิไรดอนกลับเข้า deck นะครับ
ครับผม
พันเบ็ดชั้นยอดเนาะเลือกการ์ดโปเกมอนหรือพลังงานรวมกันได้สูงสุด3ใบนะกลับเข้า deck สับ deck
ครับผม
จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อืม ถือว่าเป็นของใช้สามัญที่ดีเลยครับ
ใช่ของดีมากมาก อ่ะตัดให้หน่อย
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นมาผมว่าจำเป็นต้องหามาใส่นะ
ใช่หาสักใบ
ใช่แล้ว ครับ
จากนั้นนะครับผมติด พลังงานหนึ่งลูกให้กับแขนเหล็กนะครับ
ครับผม
ดีไหมเดี๋ยวก่อนนะคิดก่อนคิดก่อน ดีละดีละ
กลัวจังเลย
แล้วผมใช้นะครับเปเปอร์นะครับ
อ๋อ
หา item กับ item ติดโปเกมอนนะครับ ขึ้นมือได้หนึ่งใบ
โอเคครับ
ไอพ่นวะ <laughs> item ที่ผมจะเลือกก็คือ
<laughs>
เทคโนเรดานะครับ item ติดโปเกมอนที่ผมจะเลือกก็คือ
ครับผม
ทาหนักอึ้งนะครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวผม search ต่อนะ
ได้เลยครับ
ผมใช้นะครับเทคโนเรดานะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะ ผมทิ้งหัวเหล็กนะ
ครับผม
หาโปเกมอนอนาคตสูงสุด2ใบจากสำรับขึ้นมือได้
โอเคครับผม
ผมหานี่เลยถุงเหล็กนะครับ
อื
กับแขนเหล็ก
ม
EX นะครับ
<laughs> โอเคครับ
โอเคตัดให้หน่อย จากนั้นผมลงถุงเหล็กที่ bench นะ
ครับผม
อ่ะผมใช้ความสามารถของถุงเหล็กนะ Hyper Blower นะส่งการ์ดใบนี้จากตำแหน่ง bench ลงตำแหน่งทิ้งการ์ดเนาะ
ครับผม
ให้อีกฝั่งอ่ะเลือกโปเกมอนจากบน bench ของตัวของอีกฝั่งอ่ะขึ้นมาบนตำแหน่งต่อสู้ได้เลือกเลยครับ
ลำบากเหลือเกิน <laughs> ผมเลือกเป็นโคเรเรสุดแข็งของผมแล้วกันครับ
โอเคคนเล็กเลยนะ
ใช่ครับ
จากนั้นผมลงแขนเหล็ก EX ที่เบนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดคาถาหนักอึ้งที่แขนเหล็ก EX ใบนะฮะ
ครับผม
โอเคจากนั้นนะครับศิลาเหล็กเนาะเขาติด Booster Energy อนาคตเนาะเขาค่าหนีเป็น0 ผมหนีเลยครับแล้วเอาแขนเหล็ก
ได้ครับ
EX ขึ้นไปครับ
ครับผม
จากนั้นแขนเหล็ก EX ครับใช้ท่าที่2นะครับเครื่องขยายขอบใจหลายนะครับ 120 damage เนาะก็จะบวกอีก2ใบนะเป็น140 160 damage
ครับผม โอเค ครับผม KO ครับผม
โอเคแล้วใบเนี้ยถ้าอีกฝั่งหมดสภาพด้วยค่าเนี้ย จะได้หยิบเพิ่มอีกไพ่หนึ่งก็คือหยิบเดิม1ไพ่
โอ้ อืม
แล้วก็อีก1ไพ่จากความสามารถ
แข็งเหลือเกิน
โอเคผ่าน turn แล้วครับ
โอเคผมเอาซาโกขึ้นตำแหน่งต่อสู้ครับผมเข้า turn ของผมครับจั่วการ์ดอืม อืม มือเยอะจังเลยนะครับ
จะนันจะโม้เหรอ
<laughs> นันจาโมครับ
อย่านะ โอเคเอาการ์ดบนมือทั้งหมดกลับใต้กองเนาะแล้วก็จั่วตามไพ่นะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคผมจั่วใบหนึ่ง
ผมจั่ว3ใบ ปึ๊บ ผม ลงโปเกสต็อปครับผม
อืม
จากนั้นผมกดความสามารถของซาโกครับผม เหรียญโบนัสครับผมจั่ว2ใบ2ปึ๊บปึ๊บอันนี้ ผมใช้ Hyper Ball ครับผม ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบครับ โอเค แล้วก็ search หาโปเกมอนจากใน deck 1ใบขึ้นมือได้ครับ ซาโกนะครับขึ้นมือ
อืม สับไม่แตกกว่านี้
แล้วผมก็โวเลยจากบนมือนะครับ
โอเค มา
อีคือโซ ผม กดอบิเอ้ยกดความสามารถของเสาโปเกสต็อปนะครับ โม่3ใบครับผม1 1 2 3
ต่อเลยครับ
โอ้เออเออเออ
ต่อเลยครับ
เออ ขอนับจี้ก่อนนะครับ นี่ โอเคครับผมในหลุมผมมี7ใบ อย่างหลกหน้า
ยังมีอีกสองใบ
<laughs> ผมขอกดความสามารถของ Radiant Gecko กับการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับทิ้งจากบนมือ1ใบจั่ว2ใบครับ1 2ดีไหมเนี่ย
ผมรู้ว่าบนมือมีมอฟฟินใบหนึ่งละ
<laughs> Prime Capture ครับผม
เชิญเลยครับ
ผมเลือกก็คือ แขนเหล็กครับ <laughs> ใช่ครับแขนเหล็กที่อยู่บนเบนครับ
แขนเหล็กตัวนี้ใช่ไหม โอเคครับขึ้นมาละ
แล้วผมสลับกับซาฟโกครับ เอาละ2ใบสุดท้ายของผมจะชี้ชะตาขาดหรือไม่ เหรียญโบนัสครับ1 2กู้คืนพลังงานครับผมเอาการ์ดพลังงานพื้นฐานจากในหลุม2ใบขึ้นมือครับ ผมเอาเป็น2ใบนี้ครับขึ้นมือ
โอเค
แล้วก็ ใช้ภาชนะแห่งผืนปัตตภีครับผมทิ้งบนมือ1ใบครับ หาการ์ดพลังงานจากในเด็ก2ใบขึ้นมือได้ครับ1ใบครับ2ใบครับผม จากนั้นผมติดจี้จากบนมือ1ใบครับผม
โอเค
ก็ไม่มีอะไรแล้วครับใช้ท่าโจมตีเลยครับ เหรียญโบนัสครับผม ทำ damage ลูกละ50ครับผมผมทิ้ง3ลูกเป็น150ครับ
150ครับ
ผ่าน turn ครับ
เข้าเดินครับจั่ว ผมใช้นะครับรถเข็นสับเปลี่ยนนะครับจั่วได้เมื่อกี้
โอเคครับ
เอาโปเกมอนพื้นฐานเนาะ สลับกับโปเกมอนบน bench นะแล้วถ้าเกิดว่าสลับเนี่ยจะได้ฮิวอีก
โอเคครับ
30 ตัวนี้ก็อีก20นะฮิวจวบ
โอเคครับผม
อันนี้ผมยังไม่ได้ใช้โปเกสต็อปนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ผมว่าโปเกสต็อปอ่ะมันไม่ค่อยดีกับผมเท่าไหร่อ้าวผมเปิดครับห้างในเมืองนะครับ
เอ้ยคุณ
ทับโปเกสต็อปไปนะ
ไม่นะครับเสามงคลผม
แล้วก็แขนเหล็กครับใช้ท่าแรกเลยครับ Arm Press ครับ160นะแล้วก็บวกอีก2ใบก็เป็น180
ครับผม
200 200 damage ครับ
โอเคครับผม
ผมผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นของผมครับจั่วการ์ดครับ ลำบากจริงๆ กดท่าแรกครับผมจั่ว2ครับ1 2ครับผม ผมวางทับ <laughs> ผมจะใช้เสามงคล
อะไรเนี่ย สาวโปเกสต็อป
เสาโปเกสต็อป ขอใช้ เสาโปเกสต็อปเลยครับผม โม่3ใบ1 2 3
โม่ โม่ โอเคมัฟฟินหนึ่งแล้วก็ไฮเบอร์บอลอีกหนึ่งนะ
อย่างนี้แล้วก็ซาโกครับใช้ความสามารถเหรียญโบนัสครับผม จั่วหนึ่งครับ ผมทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว บอสครับ ผมขอดึงหัวเหล็กขึ้นมาครับ
คนเล็กคือครับ
จากนั้นก็ผ่าน turn เลยครับ
เขาได้ครับจั่ว ก็ไม่ง่ายนะเนี่ย ผมขาดอะไรเนี่ย ถ้าผมใช้โปเกสต็อปจะเกิดอะไรขึ้นอ้าวผมติดพลังงานให้หัวเหล็ก EX ก่อน
โอเคครับ
ผมใช้เสาโปเกสต็อปแล้วกัน ทิ้ง 3ใบนะ
ครับผม
1 2 3โอ้ยังไม่ได้ของที่อยากได้ไม่เป็นไรอ่ะผมผ่านเถอะละ
โอเคเข้า turn ของผมครับจั่วการ์ดครับ ซาโก ใช้ความสามารถครับ เหรียญโบนัสครับผมจั่ว2ใบหนึ่ง สองมันเหลือใบสุดท้ายแล้วนะ
เด็กจะหมดแล้วนะ
อืม อืม บอสออเดอร์ครับ
ไม่ไหนครับ
อ่า นั่นสิ <laughs> ผมเอาเป็น แขนเหล็กแล้วกันครับ
แขนเหล็กนี่นะโอเค
ครับผม จากนั้น ครับผมกู้คืนพลังงานแบบพิเศษครับทิ้ง2ใบ เอาพลังงานจากในหลุม4ใบขึ้นมือครับผม
โอเคครับ
จากนั้น ใช้ท่าโจมตีเลยครับผมเหรียญ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ครับโจมตีเลยใช้ท่า ท่าโจมตีโปรยทองครับผมผมทิ้ง3ลูกเป็น150ครับผม
โอเคน็อกเลยนะ150นะโอเค
ครับผม
KO ครับ
ผมเอา2ไพ่นะครับฟึบ
โอเคผมขึ้นไปเลยแขนเหล็กนะฮะพระเอกของเราเข้าเดินครับจั่วครับ
ครับผม
ใส่หัวเลยอ่ะไม่มีละผมโจมตีเลยแขนเหล็กใช้ท่าแรกนะครับ Arm TS ครับ160 damage
โอเคครับ KO ครับผม
ก็เป็น180 200อ่ะ
ใช่ครับโอเคครับผม
KO เลย โอเคผมเทคอีกหนึ่งไพรนะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเฟิร์ส
ครับผม
เป็นไง return
ก็ดีครับผม ก็ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเนิ่นนานก็ได้กลับมาเล่นก็รู้สึกดีครับ
โอเคขึ้นนะใช่ไหมคือแบบไม่ได้เล่นนานมากเลยเราจากที่เล่นกันล่าสุดนี่คือนานมาก
ใช่ครับ
ทั้งในคลิปทั้งชีวิตจริง
ใช่ทั้งออนไลน์
ทั้งออนไลน์ด้วย โอเคก็ประมาณนี้นะของผมก็ จริงๆผมน่าจะโชว์แขนเหล็กอีกตัวนะเป็นวิไลแขนเหล็กนะ <laughs> เรากักไว้
<laughs> คุณกักผมไว้
<laughs>
น่ากลัวจริง
ก็ประมาณนี้ก็ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่าเร่งพลังงานไวมากๆ 1G อ่ะเร่ง2ลูกคิดว่ามันไวไหมไว
ๆใช่ ไวครับผม
ก็อย่างนี้แหละเด็กใหม่มันจะได้ขายของนะแต่ผมว่าแพทหน้าก็น่าจะโดน nerf ไปนิดนึงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ก็เป็นไงครับชอบไหมถ้าชอบก็ยังไงนะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับทั้ง
ครับผม
การ์ดเกมทั้ง MT Talk เนาะยังไงเราสองคนนะครับผมกิวนะครับแล้วก็เฟิร์สนะ
ใช่ ครับ
ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ